เด็กไอเฟย์มันจะไม่รู้จักเด็กมึงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็มึงไปเตาะหนุ่มมันจะไปฟ้องเปล่า
โอ้ช่างเขาเออลุง หนูก็อ้างได้หมดนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวอะไรอ่ะ
โอเค สุดยอดมากละ
ไอดอล
สุดยอด ไหนวะไหนเดี๋ยวไหนวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่ามีงานฮึม
ไหนอ่ะ
พี่ชายพี่ชายพี่ชายผมทองครับ
คืออะไรส่งโลมาให้
อ่าไปออกงานเลยเนาะ
ฮัลโหลพี่ชาย
ว่าไงครับว่าไงครับ ผมมายืนดูงานทึมครับดูงาน
ใครฮึมอ่ะ
แล้วไหนคืองานฮึม
เออ
ไม่เห็นจะฮึมตรงไหน
ไหนอ่ะฮึม
น้องเฟย์คุณไส้กรอกเขาสับหลอกหรือเปล่าไม่เห็นมีงานฮึมเลย
ยืนดูงานทึมครับยืนดูงาน
เขาจะเขาจะลงได้อะไรไม่ใช่พี่อะไรเกวิน
เสียงโคตรคุ้นเลยอ่ะ
เขาบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้เดอะบอสโจ๊ก
อะไรไม่รู้
เอ้ย
ไปไงไปไงเดอะบอสโจ๊กวินเซนต์อ่ะ
เอ้ยมีใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
เฮ้ยมากี่โมงวะ
ตัวบัส
เออเอ้ย
อยากลั่น airdrop ว่ะ
นักข่าวบอกว่า
คนที่ก้มๆอยู่เหมือนพี่เจนเลยอะป้า
ครับ
เชลลงไปสืบ เราเป็นนักสืบ
ไหนวะ
มาไวจัง
นี่เหรอ
ไม่มีอะไรแล้วครับลุง
เราไปกันเถอะ แล้วคนบอกรถเราอยู่ไหน
จริงๆจริงๆคือ
พ่อครับลุง ไม่มีอะไรแล้วครับลุง พอดีจับเหรียญนะครับ
อ้าวเนี่ยลุงตู้ไฟมันขึ้นแล้ว ไหนอ่ะตู้ไฟอะไรอ่ะ
แต่ว่าเราต้องใช้รถนี่ก่อน นี่ไงเองก็ให้เองก็ให้ เด็กคนขับรถเองไปส่งด้วยใช่ป่ะเฟย์
ใช่ค่ะว่าหนูจ้างเขามาขับรถให้
แล้วอ๋อแล้ว
จ้างเท่าไหร่เหรอ จ้างด้วยหัวใจ
ใช้หัวใจจ่ายครับ
โอ้โห
ไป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 
ลุงแล้วเขาเจอกันแป๊บเดียวเขาเรียกเธอตัวเองกันด้วยนะ
ความรักอ่ะมันไม่ต้องรอเวลาเว้ยรักไม่ต้องการเวลาเคยฟัง
ก็จริงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเขาร้องไห้แล้ว
ยายยายคนไล่ตีลุงอยู่ไอ้ตัวเนี้ย
ปู่ปู่จะปล่อยให้หลานเศร้าหรอ
มินจำได้ป่ะมิน
หนูจำได้
นี่มันไล่
ในความทรงจำยังคงชัดเจน
อยู่กับไอ้ซิงค์ด้วยเนี่ย
คิดดูมินไปเกิดมินไปเกิดโรงพยาบาลอะโดนทิ่มอะ
เอางี้เราไปเราเรารอเจนเบิกรถก่อนดีกว่า แล้วเจนไปไหนล่ะ
พี่เจนไปทำข่าวอยู่ตรงโน้น
อ๋ออ๋อ
แค่นี้ก็ทิ้งกัน อีกต่อไปก็จะทิ้งกัน
เราเป็ด พวกหนูเรา
ยืดเลยไหมยืดเลยไหมยืดเลยไหม
ฮะ
หนูไม่อยาก
ไอ้แก๊งแก๊งแก๊งแรปเปอร์มันมันไอ้นี่ว่ะมันร้องเยอะอะเราเลือดยืดเลยไหม
ปู่ครับมีคนมีคนบอกว่าปู่เป็นมังกรบินนี่จริงไหม
ปู่เป็นมังกรบินมันดูดเนื้อตัวไหนมาวะ
กวางตง
กวางต
บางทีฟังก็สนุกดีนะ
กวางตุ้งวะ
หนูไม่รู้จริงหรอแต่กวางตงในเสี่ยวซานอ่ะไม่รู้หรอ
กวางตงในเสี่ยวซานเหรอ
มังกรบินไม่พอยังมีตำนาน
ไม่หนูไม่รู้หรอ
พ่อเป็นเมฆยังพอทนมีปู่เป็นสายฟ้า
ดูถังซานด้วย
มังกรบินน่ะ มีจริงนะ
เรือใหม่ โอ้เล็ก เล็ก เล็กเอ้ยเล็กมริมูบริวาย
อ๋อ ต่อยเดียวทำไม
เอาอยากใส่เสื้อตัวนี้ด้วยอะ
ใส่ทำไม
เสื้อคู่ไง
ดีแล้ว
เสื้อคู่อะไรมันเป็นเสื้อทีม
คุยต่อคุยต่อ
เสื้อทีมนะเฮีย
ใส่เสื้อตัวนี้ด้วยได้ไหม
ไม่ได้ ห้าม
ทำไมก็ใส่ด้วยกัน
ไม่ให้ใส่
เอ้าก็ใส่ด้วยกันไง
ไม่เอา
อะไรนี่ใส่กับใครเนี่ย
ใส่กับจุนลุงไงไปไปหาจุนลุงนู่น
ใส่ด้วยดิ
จะใส่ทำไม
ถ้าหนูใส่หนูก็อยากใส่สิ
เอ้าเขาหายไปหมดแล้ว ลุง
อ้าวไหนคุณลุง
ใช่ไม่ใช่
ลุงทิ้งเหรอ
อ้าว ไหนลุงหนูอ่ะ
หึ
พี่ลุงอยู่ไหนอ่ะ
ลุงลุงกำลังคุยนี่ลุงลุงกำลังคุยกับไอเด็กเลื้อนไอแก๊งแรปเปอร์อยู่ อยู่ตรงที่เบิกรถอ่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ครับต้องขอดูบัตรนักข่าวนะนักข่าวเอ้ยนักข่าวปลอมไหมเนี่ยนักข่าวปลอมใช่ป่ะ
เออนักข่าวอะไรไม่ใส่เสื้อนักข่าวใส่เสื้อโสดนี่คืออะไร
อ้าวก็โสดไงคะ
เออระวังหลวงพ่อผมบวช
ภาษาไทยไม่ออกเหรอคะ
อ่าแล้วอ่านไม่ออกหลวงพ่อ
ผมอ่านได้ไง
โสดเหมือนกัน
อะไรนะคะ
ไหนลุงลุงไม่เห็นเลย
นั่นไงลุงคุยธุระกับเขาอยู่นั่นน่ะลุงบอกใช่
ไปใส่ด้วยสิ เข้าตี
แล้วเฮียไม่เล่นลูปแล้วเหรอ
เอ๊ะเล่นเหรอครับ
ทำไมใส่เสื้อเขียวเนี่ย ทำไมใส่สีเขียว
ทำไม
ก็ถามไงว่าทำไม ก็แปลกแปลกเฮียไม่ค่อยใส่ สีเขียว ใส่แต่สีขาว
ไม่เปลี่ยนเสื้อด้วย
ไม่ ถ้าเฮียเปลี่ยนโกม
หนูเปลี่ยนก็โกรธไง
หนูเปลี่ยนชุดอื่นก่อนแล้วชุดนี้ใส่ได้แบบนั้นเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้หนูมาเปลี่ยนชุดอื่นชุดนี้โกรธ
หนูเปลี่ยนเหมือนลุง หนูเปลี่ยนตามลุงกับเพื่อน วิตูดขาด
ขอเปลี่ยนกันไปด้วยได้ไหม
เจนโดนกระทืบ
ทำไมทำไมใส่ชุดเหมือนเดิม
ใครโดนกระทืบ
นะพี่เจนโดนกระทืบเอาตัวไปแล้วเฟยช่วยพี่เจนดิ
พี่พี่เจนโดนกระทืบ
ข้ามแลนเขียว
เราวิ่งไปตรงข้ามแลนเขียวแล้ว
บอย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 
หนูไม่เชื่อเหรอ
ไหนอะพี่เจนอะ
เรามีกาแฟไหมพี่กาย
เดี๋ยวไปซื้อให้
ตกใจหมด
เอ้าหลานกู
โอ้ยตกใจบดหนูเอ้ย
จุนนาเอาพี่เจนมา
ขอกาแฟหน่อยขอกาแฟหน่อยสามสี่สามหก
จุนนา
แล้วถือศพไปดิแล้วถือศพไปดิถือศพไป
หนูเอาพี่เจนหนูมา เฮีย
ได้พี่ได้ละ
จะทำหนูทำไม
ขึ้นหลังอามาเอ้ยขึ้นหลังอามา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 
ทำไมจุนาเปลี่ยนไปอ่ะ
ฮะเปลี่ยนไปตรงไหนผมหล่อปะ ทรงนี้หล่อปะ
ไม่ต้องตี
ทรงนี้เหรอ ใช้มาสองวันแล้วดิตรงเนี้ย
ชุบว่าเราแค่เตือนเขาเฉยเราแค่ลบความจำช่วงตะกี้ออกไป
หนูจะมา
นี่คือเขาจำไม่ได้แล้วนะป๊า
จำไม่ใช่อันนั้นคือเขาจำไม่ได้แล้วเขาเกิดมาสองคนนะคุณเจน
แต่แต่เพื่อนเพื่อนเขาจำได้เพื่อนเขาจำได้
ไม่เป็นไรเฮ้ยฆ่าคนนั้นก่อน สวย
yes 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 yes
ไม่ลดความทรงจำนิดหน่อยเอง
ป้าเดี๋ยวเขาจำได้ไงเดี๋ยวป้าเดี๋ยวเขาจำได้
ไอเนี่ยคือจำไม่ได้แล้วคือจำไม่ได้แล้ว
ชุบเลยชุบเลย
ลืมไปหมดลืมไปหมดลืมไปหมด
ลืมแล้วลืมหมดแล้ว
ลืมไปหมดลืมไปหมด
ดีดีดี
มิเกลลืมยังอ่ะไม่ลืมแทง
หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวหนูจำอาหนูไม่ได้เหรอ
ป้าป้าได้ยินหนูไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
เวลาผมแดง
อ๋อคุณอาตอนนี้อาหนูเปลี่ยนไปเป็นสมัยเมื่อสี่ปีก่อน
อ่าหนูอยาก
ใช่
ผมตรงเดียว
คือ คือตอนนี้อาได้พ่อมาเลยเลยคืออาหน้าเหมือนพ่อมากตอนนี้ ทุกอย่างเลยใช่ปะพี่พอดผมหน้าเหมือนพ่อปะเหมือนทุกอย่างเลย ยันเพชรใช่ก็คือหน้าคุณอาได้พ่อมาตอนเนี้ยต้องกลับมาใช้หน้าเนี่ยใช่เหมือนยันเพชร
แล้วแว่นนะแว่น
กูจำ
แว่นก็ใช่คนก็ใช่แต่ปกติยุคนี้เขาจะไม่ใส่แว่นกันแล้วนะ
มือจิวเป็นรู
หนูไปใส่ตรงผมนิดหน่อย
อ้าว
ได้เอ้า
ด้วยค่ะ
น้องเกล
อะไรเอ้ยโหลคุณเจนคุณจำไม่ได้แล้ว
ไล่ไล่กระทืบ
หนูเดินไม่ได้
เออ
ต้องปล่อยปล่อยฮะ
เอ้า
ต้องปล่อยต้องปล่อยปล่อยแล้ว
โหชื่อคนอู้แล้วกูขึ้นใคร
หายยัง
หายแล้วนะ
เรียกนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
เอางี้คุณเจนผม
ไม่มาหาอาเลยมิเกล
หนูไม่ หนูทักอาทุกวัน หนูทักไป
ใช่เหรอ
หาบอกอาว่าหนูมาแล้ว
ขออะไรนะ
เนี่ย
ไม่มี
จุนาไม่
เลยไม่เคยมีเลย
เนี่ย หนูบอกจุนาด้วยเมื่อสองวันที่แล้วว่าหนูโดนปล้นเนี่ย เนี่ยทุกอย่างเนี่ยหนูพิมพ์ให้จุนาหมดเลย แต่จุนาไม่
ไม่อยู่ในประเทศไม่ขึ้นเลย
ตอบหนู
อยู่นะอยู่นะอยู่กับผม
อ๋อที่ประเทศมันไม่ขึ้นเหรอ
ใช่ใช่ไม่อยู่ในประเทศไม่ขึ้น ถ้าเราส่งไป
เนี่ยใช้คนดาวว่างเปล่าเลยอะ
น่าจะมาคนละเวลากันเหรอ
อาอยู่ตลอดเลยนะ
อยู่นะมาเช้า
หนูอยู่หนูมาเวลาไหน
หนูมาสองทุ่ม
อยู่นะมาหลังลี
สองทุ่มเหรอ
สองทุ่ม
หลังลียังเจออยู่นะอยู่เลย
เฮ้ยมันมีพระปลอมระบาดนะ
พระ
ขอดูดาว
พระปลอม
มึงเลยตัวแรก
ใส่ปะ
พระปลอมใส่ทรงผม
หนูแข่งชนะด้วยจุนา วันนั้นเหรอ
อ๋อที่หนูเอากำลังใจอะนะใช่ไหมหนูบอกอาแล้วปะแล้วอาก็บอกหนูแล้วหนูเก่งมาก
ในของขวัญหนูล่ะ
ของขวัญเหรอเอาอะไรอ่ะเอาอะไรครับ
สามสามสี่เก้านะ
อะไรนะ
สาม
อยากโดนนักข่าว
สามสามสี่เก้า
สามสามสี่เก้า
เอ้ย ดี
สี่เก้า
อะไรอะไรสี่อะไรนะสี่อะไรนะ
สี่เก้า
จัดเลยจัดเลย
สามสามสี่เก้า
สี่สี่เก้า
สี่เก้า
อันนี้ของขวัญ
โอ้โห
ป้าหนูอยากได้ของขวัญบ้างป้าป้าครับหนูไม่เคยได้ของขวัญกันเลย
สี่เก้า
ป้าครับ
สี่เก้าห้าเก้า
ป้าครับห้าศูนย์สามเก้าป้า
สี่ห้า
ห้าศูนย์สามเก้าป้า
แป๊บนึงนะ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 เวก
อันนี้ป้าพี่แสงเหรอ
ทำบุญบาปนะฟังพระนะ ไม่ทำบุญบาปนะ ฟังพระนะ
ป้าหนูหนูไม่เคยไม่ได้ของขวัญแล้วเนี่ยนานมากแล้วนะ
เลขอาตมาสามสองเก้าแปดนะไม่ทำบุญบาปนะ
แยกไอ้เหี้ย
เฮีย
โลสี่เจ็ดห้าสาม
โอ้โห
เดี๋ยวยอมไม่เปิดจริงๆแล้ว
ดูหน้ามือ
เออเราไปไปไปเราลูกช้างเว้ยไป ลูกใหม่เขาได้ตั้งล้านห้าเราไม่เคยได้สักบาทเราไม่ได้สักบาท
นะเอ้ยแป๊บนะ โยมฟังอาตมานะโยมเวก โยมไม่ทำบุญโยมบาปนะ กรรมจะติดตัวโยมไปตลอดนะ
ทำบุญกับพระปลอมทำไปก็ทำบุญไม่ขึ้นอ่ะ
ลูกใหม่เขาเป็นโหลอ่ะของเราโบเบ๋อะพี่
อะ ไม่ก็ที่มิเกลได้มิเกลนั่งไงมิเกลแชมป์มาไงเขาชนะไง และอ่ะอ่ะคือคือป๊าป๊ามีเหตุผลที่ให้แล้วส่วนส่วนส่วนที่ เอ่อ อาเซเนียได้ก็ อาเซเนียไปดูดวงมาแล้วดูดวงห้าแสนป๊าก็จ่ายแล้วส่วนที่ช็อปได้เจ็ด M ก็คือป๊าให้เพราะว่า ป๊าไปแกล้งช็อป เห็นไหม
ฟังก่อนนะ
โอ้โดนป้าทำกระทำเสียใจ โอ้ เออ ป้า โอ้หนูเสียใจ
โยมเวก
โดนของก็ทำมาโอ้เจ็บใจมากเลยเจ็บที่อก
ลูกเยอะ
เจ็บที่อกมาก
จุนามีลูกกี่คนแล้วนะ
สิบห้าครับ
สิบห้า
ใช่
ตรงนี้มันเจ็บตรงนี้เลยป้า
ไม่เป็นไรแสง
โดนทิ้งหนูเจ็บตรงนี้
เจ็บตรงนี้อ่ะ
โยมไม่ทำบุญโยมบาป
นี้เลย
โอ้ my god สิบห้าคน
สามสองเก้าแปดเลข
ดูชีเอลดีสับ
เออป้า หนูเลขห้าศูนย์สามเก้า
ได้ปะต้องให้เป็นแบบวิธีไม่งั้นหนูงั้นลูกๆก็มาขอโดยที่ไม่ไม่มี ไม่มี อะไรแลกเปลี่ยนกับป้าดิหนูเอาผลงานมาแลกเปลี่ยนดิป้าให้อยู่แล้วเงินอ่ะ
เราจะไปชุบพี่เจนอ่ะ
แต่ป้าจ่าย
ไม่เป็นไรครับถือว่าโดนทำ
ก็สามรอบไปร้านฮะใช่ไหม
ทำไมไม่ช่วยเฟย์
ก็ตอนแรกจ่ายไปล้านหนึ่งสองรอบแล้วก็อีกรอบหนึ่งห้าแสน
แก๊งม้า
แบบนี้ไม่ผ่านเฟย์หาใหม่
ใช่
อันนั้นแก๊งม้า
แล้วไงแล้วเฟย์อ่ะไม่สำคัญเหรอ
ก็ไม่มีใครไม่มีใครทำอะไรเฟย์ได้นะแค่อยากให้เฟย์อยู่ตรงนั้น
พี่ทำเฟย์อ่ะ
ไม่ได้ทำแค่ให้เฟย์อยู่ตรงนั้นเฉยๆไม่มีใครตีเลย คือใครจะมาตีก็ห้ามหมดเลยบอกว่าอย่าตีไม่ให้ตี ไม่มีใครตีเลย
เดี๋ยวพี่พอเขาเคยยิงกดเกลียวเปล่าแบบ
ไม่เคยเลยพี่พอทนุถนอม เพราะแค่เดวหกล้มนิดนึงเขาก็โอเดวแล้ว
หรอ
ใช่ อ้าว
ห้าสิบสามเก้า
สี่เจ็ดห้าสาม
เอง
ห้า
เองจะทำให้